สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเปิดกล่องอัญเชิญท่าเต้น 99 คูปองสำหรับสกิน Esteem กัน โอเค ท่าเต้นก็จะมีทั้งหมด 8 สกินนะ สกิน Esteem มี 8 สกิน
มีมูราด มีอารัมดาร์กไซด์ มีลิง มีลอเรียว มีทูเลน มีลิเลียนา ไอริ แล้วก็ไวโอเลต โอเค กดซื้อไปเลย แล้วมันก็จะมีให้เราเลือก ผมจะเลือกไอรินะ เพราะว่าผมมีสกิน Esteem อยู่ แล้วก็เผื่อไว้เล่น offlane ด้วย โอเค กดเลือกไปแล้ว คราวนี้เราไปดูท่าเต้นกันไปต่อกันที่ปรับแต่งแล้วก็กดบวก แล้วมันก็จะมีท่าเต้นให้เรา เป็นสำหรับเฉพาะสกิน Esteem 8 สกินนะ มันจะใส่กับสกินอื่นไม่ได้ คือมันจะ ประมาณว่า combo กับสกิน Esteem มาแหละ อันนี้ท่าเต้นอื่นๆที่สามารถใส่ได้ แล้วก็ท่าเต้นนี้สำหรับ Esteem โดยเฉพาะ คือแบบเริ่มเกมก็นอนมาเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่องตัวอื่นสัก2สกิน 2 สกินแล้วกันมีไวโอเลต
ไกลแล้วไปร็อกกันเลย
ใครจะไปส่องท่าเต้นตัวที่เราอยากจะซื้อ ก่อนก็ได้นะ
Sit back and watch the fireworks.
แต่ต้องเลือกเป็นสกิน Esteem ก่อน แล้วก็กดที่ปรับแต่งด้านขวาล่าง แล้วก็กดบวก แล้วมันจะมีท่าเต้นให้เราดูก่อน สวยอะ ถ้าเราชอบอันไหนเราเล่นตัวไหนเราก็ซื้อ ตัวนั้นพอนะ เหมือนจะซื้อได้แค่ครั้งเดียว มัน1/1อะ โอเค เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งไปดูเมฟบ้าง ดูลิเลียนา
เอาสิทำให้ฉันสนุกหน่อย
ลิเลียนานี่ชอบ เวอร์ตลอด
ああ、
สกิน Esteem
すべてが最高にいい。 Neither goddess nor ghost.
นี่สกิน Esteem
Guess, what am I?
ลิเลียกับไวโอเลตนี่เวอร์ตลอด โอเคก็ไปที่เดิมปรับแต่ง แล้วก็จะมี ท่าเต้นใหม่สำหรับสกิน Esteem เนี่ยเวอร์จริงๆด้วย
この戦に命をかける。
โอเคเราไปต่อกันที่ดูท่าเต้นในเกมนะ นี่นอนมาเลยจ้าไอริ
忍びであれば
ถ้าเราเริ่มเกมมามันน่าจะแบบ
誰しも秘密は抱えているもの。
นอนมาเลยอะปกติมันจะเป็นท่าเต้นใช่ป่ะล่ะ แต่นี่คือท่าเต้นเป็นท่านอน คือแบบเริ่มเกมมาก็นอนแบบนี้เลยก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> เพื่อนเขาเต้นกันเรานอนมาเลยจ้า อย่างเท่
民度を守ること。
โอเคครับท้ายคลิปนี้ก็
これは我が責務。
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
そして信念なり。
คลิปนี้นอนปิดคลิปไปเลยจ้า บ๊ายบาย